อ่ะสวัสดีหรือว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนเนาะคลิปนี้มีประโยชน์เนาะคลิปนี้เราจะมาสอนหารายได้หรือว่าการสร้างรายได้จาก WeChat เนาะคือตอนนี้เป็นกำลังฮิตและก็ที่นิยมหลายเนาะในลาวเนาะหรือว่าจะเป็นในไทยก็สามารถหาได้ ถ้าเป็นในไทยแฮ่งสิง่ายเนาะทุกคนเพราะว่าเวลาถอนเราก็ต้องได้ถอนเข้าบัญชีไทยเนาะคือก่อนอื่นเราต้องมี WeChat หนึ่ง สองเราไปดาวน์โหลดเนาะคือดาวน์โหลดแอปมัน PartTime นี่มาเนาะ PartTime เออคือตัวนี้นี่ ตัวในแถวสุดท้ายนี่ PartTime ตัวทีเรื่องนี่ให้ทุกคนโหลดอยู่ลิงก์ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เราจะมาสอนสมัครและก็รวมทั้งขั้นตอนวิธีหาและก็วิธีหาเงินนั่นแหละว่ามันเริ่มต้นแบบใดเนาะก่อนอื่นเราโหลดมาแล้วแอปนี้มันจะยังบ่มีใน Play Store เนาะทุกคนเราก็จะสามารถเข้าโหลดแล้วก็เปิดดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งเข้ามา เปิดมาหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับคนที่ว่ายังบ่ทันสมัครยังบ่มีหยังทั้งสิ้นเนาะเข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะให้ทุกคนเลือกให้เลือกใส่ประเทศไทยเนาะแล้วตามด้วยเบอร์เนาะทุกคนเบอร์ที่เราใส่นั่นแหละศูนย์สองศูนย์เนาะถ้าเป็นคนไทยก็ให้ใส่เบอร์ไทยไปเลยเนาะถ้าเป็นคนลาวก็ใส่เบอร์ลาวเราก็ได้ หลังจากเราใส่เบอร์แล้วให้เรามาตั้งรหัสผ่านตัวนี้คือเราสร้างตั้งเองเนาะหรือว่าตั้งแนวใดก็ได้ คือเราตั้งง่ายๆเลยก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะตั้งให้มันคือกันสองอันนี่นี่นี่คือกันแล้วส่วนตัวนี้ตัวยืนยันนี่แม่นให้ทุกคนใส่แปด หกตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกส่วนรหัสตัวลุ่มนี่แม่นถ้าโหลดอยู่ลิงก์ใต้คลิปแล้วมันจะใส่ให้อัตโนมัตินะคือเจ็ดห้าสี่สามห้าให้ทุกคนใส่ตัวนี้ถ้าว่าผู้ใดมันบ่ขึ้นก็ให้ใส่ตัวนี้แล้วให้ทุกคนกดยืนยันไปเลยแล้วก็รอถ่าเนาะแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนคือตอนนี้เราก็ได้เงินมาแล้วยี่สิบบาทเนาะสำหรับคนที่สมัครใหม่เนาะได้มายี่สิบบาทแล้วแต่เรายังบ่สามารถหาเงินได้เราต้องผูกกับ WeChat ก่อนเนาะคือมันว่าว่าไม่ได้ผูกกับ WeChat จะมามีงานในเราเฮ็ดเราต้องผูกกับ WeChat ให้เรากลับไปที่ WeChat เข้า WeChat เราแล้วมาที่ชั้นเข้าที่โปรไฟล์เนาะจำใส่รูปนี่แล้วเราให้แคปแคปเอาเอารูปโปรไฟล์เราตึ๊บเออแล้วเข้ามาที่ ไอ ดี เนาะทุกคนให้ทุกคนคัดลอกเอา ไอ ดี เราปึ๊บแล้วย้อนไปที่แอปนี่แล้วกดเข้าที่ผูกบัญชี WeChat นี่กดเข้าไปแล้วกดวาง ไอ ดี ของเราลงไปแล้วบนรูปนี่แม่นเราไปใส่รูปโปรไฟล์ที่เราแคปมาคือนี้โปรไฟล์ WeChat ของเราเนาะนี่ให้มันรูปขึ้นแบบนี้แล้วให้เราเพิ่ม WeChat กดตกลงไปนี่ตอนนี้มันก็รอการอนุมัติเนาะต้องให้มันอนุมัติแล้วเราจึงสามารถของานหรือว่าของานสร้างรายได้ได้เนาะ อ่ะ ตอนนี้มันก็อนุมัติเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ คืออนุมัติเสร็จมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มันบอกว่าขอเนาะ ขอภารกิจเฮาก็กดขอไป แล้วภารกิจที่ได้รับเฮากดจำใส่ทางเทิงนี้สีฟ้านี่ภารกิจที่ได้รับแล้วเฮามากดยืนยันปึ๊บ แต่ละงานมีเรากำหนดเวลานี่ตอนนี้มันก็มาแล้วมันก็บอกว่ารางวัลงานคือ สิบห้า บาทต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งงานเนาะให้เฮากดที่ภารกิจที่ได้รับนี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ที่เคยเล่นก็จะเข้าใจแล้วแล้วให้เฮานี่กด ขั้นตอนที่หนึ่งให้เฮานี่กดคัดลอกปึ๊บนี่คัดลอกแล้ว ให้ออกมาเข้า WeChat เข้ามาที่ WeChat เฮา แล้วกดใส่เพิ่มเพื่อนปึ๊บนี่แล้วเฮาก็มาวางใส่ ไอ ดี มันเป็นเบอร์โทรเนาะคือเฮาคัดลอกมาเมื่อกี้วางใส่แล้วเฮาค้นหา ค้นหาเห็นแล้วเฮากดเพิ่มเพื่อน นี่ ตอนนี้เฮาเพิ่มแล้วเฮาก็ถ่าเนาะถ่าแต่เขายอมรับเฮาเป็นเพื่อนเนาะ แล้วเฮาก็กลับไปที่แอปเฮาอีกแล้วเฮาเพิ่มอีกประมาณจักสามคนเนาะย้ำว่าบ่ให้เฮ็ดหลายนะทุกคน ถ้าว่ามันขึ้นว่าคุณพยายามเกินไปแล้วให้หยุดเนาะมื้อหน้าเฮายังมาเฮ็ดใหม่ เพราะว่าบ่ซั้นมันจะ WeChat เฮาจะล็อกเนาะ อ่ะโอเคทุกคนหลังจากที่เขารับเฮาเป็นเพื่อนแบบนี้แล้ว ให้เฮาเข้าไปที่ แอปเฮาคือเก่าเนาะก็คือนี่ เข้ามาแล้วให้ทุกคนเข้ามาที่คัดลอก คัดลอกนี่ให้ทุกคนคัดลอกข้อความปึ๊บนี่ คัดลอกข้อความแล้ว ให้ทุกคนเข้ามาที่ดาวน์โหลดรูปภาพ แล้วเห็นบ่รูปโค้ดนี่ให้เฮาดาวน์โหลดรูปโค้ดนี้ บันทึกรูปภาพ หลังจากนั้นแล้วเฮากลับมาหน้า WeChat แล้ววางข้อความลง ข้อความที่เฮาคัดลอกมา ส่งไป แล้วกดส่งรูปปึ๊บ ส่งไปจากนั้นให้เฮาแคปจอเนาะแคปเฮาแชทนี้ แคปปึ๊บ นี่แล้วเข้ามาที่โปรไฟล์เพื่อนเนาะ แล้วแคปอีกบัดหนึ่ง ตึ๊บ จากนั้นให้เฮาคัดลอก ไอ ดี เนาะ ปึ๊บนี่แล้วกลับมาที่หน้า หน้างานเฮาเนาะนี่แบบนี้ นี่เมื่อกี้นี่เฮาเป็นคนที่สี่เนาะเฮาก็ส่งงานตึ๊บ คือตัวทำอิฐแม่นรูปโปรไฟล์ของเขาเนาะที่เฮาแคปมากดวางใส่ ตัวที่สองแม่นรูปข้อความเซต นี่กดวางใส่มันขึ้นประมาณนี้แล้วตัวนี้แม่นให้เฮาวาง ไอ ดี ที่เฮาคัดลอกเข้ามา ซ้ำนี้ก็เฮาก็กดส่งงาน ซ้ำนี้เฮาก็สำเร็จแล้วเนาะเพียงแต่ถ้ามันกดสอบเนาะถ้ามันกดสอบมันผ่านมันจะเป็นประมาณนี้ สีเขียวๆนี่ทุกคนบ่หกสีเขียวๆนี่ แม่นคือว่าเฮาเฮ็ดภารกิจผ่านเห็นบ่หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ถ้าเฮาเฮ็ดภารกิจผ่านนะมันก็จะให้มาสิบห้าบาทเนาะ ตอนนี้เฮาก็มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดมาได้สองวันเองเนาะตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท มีแต่เฮารอถ่าเนาะทุกคนรอถ่ามันผ่านแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้แหละ นี่เวลามันทดสอบผ่านสีเขียวๆเสร็จสิ้นนี่คือมันแล้วเนาะทุกคนเนาะคือเฮาได้มาแล้วสิบห้าบาทเนาะคลิปนี้ก็สิจบแต่ซ้ำนี้เนาะมันสิยาวเกินไปผู้ใดมีคำถามหยังหรือว่าอยากโหลดแม่นถ้าบ่เข้าใจแท้ๆแม่นเฮาจะทิ้งเบอร์ไว้อยู่ใต้คลิปเนาะหรือว่าทิ้งเฟซไว้ให้ทุกคนแอดมาถามได้เนาะอย่าลืมมาโหลดอยู่ใต้คลิปเฮาเนาะมาเป็นลูกทีมของเฮาเฮาจะสอนแบบละเอียดเลย